รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกท่าน วันนี้พบกับคุณครูกิ่งแก้วสืบสุวรรณ ตำแหน่งครูกศน.ตำบล สังกัดกศน.อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร ซึ่งเป็นตอนที่ 2 ในรายวิชา ภาษาอังกฤษพื้นฐาน รหัสวิชา พต11001 ระดับประถมศึกษา เรื่องการแนะนำตนเองและการแนะนำผู้อื่น Introducing oneself and others ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้กัน ครูมีเพลงมาฝากนักศึกษาทุกท่าน เชิญรับฟังได้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่นักศึกษาฟังเพลงแล้ว รู้สึกสนุกกันไหมคะ จากคลิปที่คุณครูนำมาให้นักศึกษาดูเป็นการแนะนำตนเองและการแนะนำคนอื่น ให้เพื่อนๆรู้จัก นักศึกษาอยากจะแนะนำตัวเองให้คนอื่นรู้จัก และแนะนำคนอื่นให้เพื่อนๆรู้จักกันบ้างแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ หัวข้อที่1นะคะ การแนะนำตนเองอย่างเป็นทางการ
Formal introduction.
ตัวอย่างประโยคนะคะ
May I introduce myself? My name is Somporn Wansawang.
นักศึกษาพูดตามนะคะ
May I introduce myself? My name is Somporn Wansawang.
ขออนุญาตแนะนำตัว ผมชื่อสมพรวันสว่าง ตัวอย่างที่2ค่ะ เราจะใช้แคนหรือคูดก็ได้นะคะ ในกรณีที่พูดอย่างสุภาพ
Can I introduce myself? My name is Jack Smith.
นักศึกษาพูดตามเหมือนเดิมนะคะ
Can I introduce myself? My name is Jack Smith. Could I introduce myself? My name is Jack Smith.
นักศึกษาพูดตามนะคะ
Could I introduce myself? My name is Jack Smith.
ขออนุญาตแนะนำตัว ผมชื่อแจ็คสมิธ ตัวอย่างที่3ค่ะ
Let me introduce myself. I am Amporn Ploysang.
นักศึกษาพูดตามนะคะ
Let me introduce myself. I am Amporn Ploysang.
ขออนุญาตแนะนำตัว ดิฉันชื่ออัมพรพลอยแสง
How do you do, Mr. Stephen? My name is Mary.
นักศึกษาพูดตามนะคะ
How do you do, Mr. Stephen? My name is Mary.
สวัสดีค่ะ คุณสตีเฟน ดิฉันแมรี่ค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ
How do you do, Miss Susie? I'm glad to meet you.
นักศึกษาพูดตามนะคะ
How do you do, Miss Susie? I'm glad to meet you.
สวัสดี คุณซูซี่ ยินดีที่ได้รู้จัก เราก็จะมีข้อสังเกตนะคะ นักศึกษา การใช้ How do you do เป็นสำนวนที่ใช้ในการทักทายอย่างสุภาพ เมื่อพบกันเป็นครั้งแรกนะคะ ซึ่งจะมีการตอบรับการทักทายนะคะ responding ยกตัวอย่างเช่น
I'm glad to meet you.
นักศึกษาพูดตามเลยนะคะ
I'm glad to meet you. Pleased to meet you. Pleased to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to know you. Nice to know you. How do you do? How do you do?
ซึ่งทั้ง 5 ประโยคนะคะ จะมีความหมายเหมือนกันก็คือ แปลว่ายินดีที่ได้รู้จักค่ะ มาดูข้อสังเกตนะคะ ข้อสังเกต I'm glad to meet you. Pleased to meet you. Nice to meet you ก็คือจะเป็นรูป infinitive with to ที่ใช้ตามหลัง adjective ซึ่งเราสามารถใช้ในรูปของเจอรันก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น Nice meeting you. Nice knowing you ซึ่งมีความหมายว่ายินดีที่ได้รู้จักเหมือนกันค่ะ หลังจากแนะนำตนเองแล้วนะคะ เราอาจจะบอกชื่อที่ทำงานหรืออาชีพต่อก็ได้นะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ
I come from Nakhon Pathom, Thailand.
นักศึกษาออกเสียงตามนะคะ
I come from Nakhon Pathom, Thailand.
ดิฉันมาจากจังหวัดนครปฐมประเทศไทยค่ะ มาดูตัวอย่างที่ 2 นะคะ
I work at the post office near here.
นักศึกษาออกเสียงตามนะคะ
I work at the post office near here.
หรือเราจะใช้คำว่า in ก็ได้นะคะ
I work in the post office near here.
ออกเสียงตามนะคะ
I work in the post office near here.
ซึ่งแปลว่าผมทำงานที่ที่ทำการไปรษณีย์ใกล้ๆที่นี่ ตัวอย่างประโยคต่อไปนะคะ เราอาจจะบอกว่าตัวเองเป็นนักศึกษาหรือเป็นหมอก็ได้นะคะ
I'm a student.
พูดตามค่ะ
I'm a student.
ฉันเป็นนักศึกษา
I'm a doctor. I'm a doctor.
ผมเป็นหมอ ค่ะดูตัวอย่างประโยคนะคะ
Good morning. My name is Sombat Posi.
ออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ
Good morning. My name is Sombat Posi.
สวัสดีตอนเช้าผมชื่อสมบัติโพสี ตัวอย่างที่ 2 ค่ะ
I come from Bangkok, Thailand. I come from Bangkok, Thailand.
ผมมาจากกรุงเทพมหานครประเทศไทย หรือเราจะบอกว่าเราทำงานที่ไหนก็ได้นะคะ
I work at the hospital. I work at the hospital.
ผมทำงานที่โรงพยาบาล หรือจะใช้คำถามว่ามาจากที่ไหนหรือถามเกี่ยวกับอาชีพในการสนทนาโต้ตอบกันก็ได้นะคะ เช่นเราจะใช้ประโยคคำถามต่อไปนี้นะคะ
Where do you come from?
นักศึกษาพูดตามคุณครูนะคะ
Where do you come from?
หรือเราจะใช้คำว่า
Where are you from? Where are you from?
ซึ่งจะมีความหมายเหมือนกันก็คือจะถามว่าคุณมาจากไหนเหมือนกันนะคะ คำถามต่อไปค่ะ
What do you do?
หรือ
What's your job?
ซึ่งมีความหมายเหมือนกันนะคะก็คือถามว่าคุณทำงานอะไรหรือมีอาชีพอะไรค่ะ ตัวอย่างประโยคสนทนานะคะนักศึกษาลองสังเกตว่าการสนทนาระหว่างเดวิด วิลเลียมนะคะเขาใช้การแนะนำตัวแบบไหนนะคะมาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เดวิด
May I introduce myself? My name is David.
นักศึกษาออกเสียงตามคุณครูนะคะ
May I introduce myself? My name is David.
ขออนุญาตแนะนำตัวเองครับผมชื่อเดวิด วิลเลียมกล่าวตอบนะคะ
How do you do? My name is William.
นักศึกษาออกเสียงตามครูนะคะ
How do you do? My name is William.
ยินดีที่ได้รู้จัก ผมชื่อวิลเลียม เดวิดตอบกลับค่ะ
Nice to know you. Where are you from?
นักศึกษาออกเสียงตามนะคะ
Nice to know you. Where are you from?
ยินดีที่ได้รู้จักครับ คุณมาจากที่ไหน วิลเลียมตอบว่า
I'm from Australia. And you?
ออกเสียงตามค่ะ
I'm from Australia. And you?
ผมมาจากประเทศออสเตรเลีย แล้วคุณล่ะ มาจากประเทศไหน เดวิดตอบว่า
I'm from America.
พูดตามนะคะ
I'm from America.
ผมมาจากประเทศอเมริกาครับ ค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคบทสนทนาที่ 2 นะคะ เป็นการสนทนาระหว่างซูซานและก็ลอล่านะคะ ออกเสียงตามคุณครูนะคะ
Let me introduce myself. I am Susan Stephen. I am a secretary.
ขออนุญาตแนะนำตัวเองค่ะ ฉันชื่อซูซานสตีเฟน ฉันเป็นเลขาค่ะ ลอล่า
Glad to meet you. I am Laura Carpenter.
ออกเสียงตามคุณครูนะคะ
Glad to meet you. I am Laura Carpenter.
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ฉันลอล่า คาร์เพนเตอร์ ลอล่า
Where do you come from?
ออกเสียงตามคุณครูนะคะ
Where do you come from?
คุณมาจากที่ไหน ซูซาน
I come from New York. And you?
ออกเสียงตามนะคะ
I come from New York. And you?
มาจากเมืองนิวยอร์ก แล้วคุณล่ะ มาจากเมืองไหน ลอล่า
I'm from Spain.
ออกเสียงตามนะคะ
I'm from Spain.
ฉันมาจากประเทศสเปน ซูซาน
What do you do?
ออกเสียงตามนะคะ
What do you do?
คุณทำงานอะไร ลอล่ะ
I'm a nurse.
ออกเสียงตามนะคะ
I'm a nurse.
ฉันเป็นนางพยาบาลค่ะ ค่ะ การแนะนำตนเองอย่างไม่เป็นทางการนะคะ informal introduction คุณครูมีตัวอย่างประโยคมาให้นักศึกษาพูดตามนะคะ Hi, I'm Andy from France หรือเราจะใช้คำว่า hello ก็ได้นะคะ Hello, I'm Andy from France ออกเสียงตามนะคะ Hello, I'm Andy from France สวัสดี ฉันชื่อแอนดี้ มาจากประเทศฝรั่งเศส ตัวอย่างที่ 2 ค่ะ Hi, my name is William from England. ออกเสียงตามคุณครูนะคะ Hi, my name is William from England. หรือเราจะใช้คำว่า hello ก็ได้นะคะ Hello, my name is William from England. ออกเสียงตามคุณครูนะคะ Hello, my name is William from England. สวัสดี ฉันชื่อวิลเลียม มาจากประเทศอังกฤษ ค่ะ นักศึกษาเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ เป็นการสนทนาระหว่างบ๊อบและก็ลิซ่า บ๊อบ
Hello, I'm Bob Robin from England.
ออกเสียงตามคุณครูนะคะ
Hello, I'm Bob Robin from England.
สวัสดี ผมชื่อบ๊อบ โรบิน มาจากประเทศอังกฤษ ลิซ่า
Hello, I'm Liza from Canada.
ออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ
Hello, I'm Liza from Canada.
สวัสดี ฉันชื่อลิซ่า มาจากประเทศแคนาดา บ๊อบ
It's a nice party, isn't it?
ออกเสียงตามคุณครูนะคะ
It's a nice party, isn't it?
มันเป็นงานปาร์ตี้ที่ดีใช่ไหม ลิซ่า
Lovely. How do you do?
ออกเสียงตามนะคะ
Lovely. How do you do?
เป็นงานปาร์ตี้ที่แสนน่ารัก ยินดีที่ได้รู้จักคุณ บ๊อบ
How do you do? Glad to know you.
ออกเสียงตามนะคะ
How do you do? Glad to know you.
สวัสดีครับ ยินดีที่ได้รู้จักคุณ ลิซ่า
Glad to know you, too.
ออกเสียงตามนะคะ
Glad to know you, too.
ยินดีที่ได้รู้จักคุณเช่นกันค่ะ เรามาดูข้อสังเกตกันนะคะ นักศึกษา verb to be ในประโยคเราสามารถเขียนให้เป็นรูปย่อได้นะคะ อย่างเช่นคำว่า I am ก็จะเป็น I และก็ Sophie m นะคะ ออกเสียงว่า am it is ย่อรูปเป็น it's การแนะนำผู้อื่นนะคะ introducing others การแนะนำผู้อื่นให้รู้จักกันนะคะ มี 2 แบบด้วยกันนะคะ ก็คือการแนะนำบุคคลอื่นแบบเป็นทางการ formal introduction แบบที่ 2 การแนะนำบุคคลอื่นอย่างไม่เป็นทางการ informal introduction ค่ะ เรามาดูแบบที่ 1 กันเลยนะคะ การแนะนำบุคคลอื่นแบบเป็นทางการ formal introduction เรามีตัวอย่างประโยคมาให้นักศึกษาดูนะคะ ประโยคที่ 1 I would like to introduce you to Mr. Decha ออกเสียงตามนะคะ I'd like to introduce you to Mr. Decha ขออนุญาตแนะนำคุณให้รู้จักกับคุณเดชา ตัวอย่างที่ 2 ค่ะ I'd like you to meet Miss สุพร ออกเสียงตามนะคะ I'd like you to meet Miss สุพร อยากให้คุณพบกับคุณสุพร มาดูตัวอย่างประโยคต่อไปค่ะ ประโยคตัวอย่างนี้นะคะ เราจะใช้ may ใช้ can หรือใช้ could ก็ได้นะคะ John, may I introduce you to meet โสภาแสงเดือน ออกเสียงตามคุณครูนะคะ John, may I introduce you to meet โสภาแสงเดือน ตัวอย่างการใช้ can นะคะ John, can I introduce you to meet โสภาแสงเดือน ออกเสียงตามคุณครูนะคะ John, can I introduce you to meet โสภาแสงเดือน ตัวอย่างการใช้ could นะคะ John, could I introduce you to meet โสภาแสงเดือน ออกเสียงตามนะคะ John, could I introduce you to meet โสภาแสงเดือน John ฉันขอแนะนำคุณกับคุณโสภาแสงเดือน ซึ่งจะมีความหมายเหมือนกันนะคะสำหรับ may can และก็ could นะคะ ตัวอย่างประโยคต่อไปค่ะ I'm pleased to introduce Miss แสงเดือน ออกเสียงตามนะคะ I'm pleased to introduce Miss แสงเดือน ฉันยินดีที่ได้แนะนำกับคุณแสงเดือน การตอบรับการแนะนำผู้อื่นแบบเป็นทางการนะคะ responding ยกตัวอย่างเช่น How do you do ออกเสียงตามคุณครูนะคะ How do you do? Nice to meet you. Nice to meet you. Glad to meet you. Glad to meet you. Pleased to meet you.
Pleased to meet you ซึ่งมีความหมายเหมือนกันนะคะก็คือยินดีที่ได้รู้จักค่ะหรือถ้าผู้แนะนำไม่แน่ใจว่าบุคคลที่จะแนะนำให้รู้จักกันเคยรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าก็อาจจะใช้ประโยคนี้นะคะ By the way, have you met Miss Lisa Barker? ออกเสียงตามนะคะ By the way, have you met Miss Lisa Barker? ไม่แน่ใจว่าคุณเคยรู้จักกับคุณลิซ่าบาร์เกอร์ไหมเรามาดูตัวอย่างการตอบรับนะคะ Responding ยกตัวอย่างเช่น I'm afraid not. I'm afraid not. I don't think so. I don't think so. ค่ะตัวอย่างประโยคสนทนาระหว่างสมพรบุญธรรมและก็สุดานะคะนักศึกษามาดูแล้วก็ออกเสียงตามคุณครูนะคะสมพร
Let me introduce you to Mr. Buntum Dima, my general manager. This is Miss Suda Tongtai.
พูดตามครูนะคะ
Let me introduce you to Mr. Buntum Dima, my general manager. This is Miss Suda Tongtai.
ฉันขออนุญาตแนะนำคุณบุญธรรมดีมากเขาเป็นผู้จัดการของผมนี่คือคุณสุดาทองไทยบุญธรรม
How do you do? Pleased to meet you.
ออกเสียงตามคุณนะคะ
How do you do? Pleased to meet you.
สวัสดีครับยินดีที่ได้รู้จักครับสุดา
How do you do? Pleased to meet you, too.
สวัสดีค่ะยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันบุญธรรม
What do you do?
ออกเสียงตามนะคะ
What do you do?
คุณทำงานอะไรสุดา
I'm a nurse.
ออกเสียงตามนะคะ
I'm a nurse.
ฉันเป็นพยาบาลตัวอย่างประโยคที่2ค่ะ Mr. Green
By the way, Laura, have you met Miss Lisa Barker?
ออกเสียงตามนะคะ
By the way, Laura, have you met Miss Lisa Barker?
ไม่แน่ใจว่าคุณลอล่าเคยรู้จักกับคุณลิซ่าไหม Miss Laura
I'm afraid not.
ออกเสียงตามนะคะ
I'm afraid not.
ฉันไม่มั่นใจ Mr. Green
This is Lisa Barker, my friend.
ออกเสียงตามนะคะ
This is Lisa Barker, my friend.
นี่คือคุณลิซ่าบาร์เกอร์เพื่อนของฉัน มิสลอล่า
How do you do? Nice to meet you.
ออกเสียงตามค่ะ
How do you do? Nice to meet you.
สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จัก มิสลิซ่า
How do you do? Nice to meet you, too.
ออกเสียงตามค่ะ
How do you do? Nice to meet you, too.
สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักคุณเช่นกัน มิสลอล่า
Where are you from?
ออกเสียงตามค่ะ
Where are you from?
คุณมาจากประเทศไหน มิสลิซ่า
I'm from Canada, and you?
ออกเสียงตามนะคะ
I'm from Canada, and you?
ฉันมาจากประเทศแคนาดา แล้วคุณล่ะ มิสลอล่า
I'm from New Zealand.
ออกเสียงตามนะคะ
I'm from New Zealand.
ฉันมาจากประเทศนิวซีแลนด์ ค่ะ แบบที่ 2 การแนะนำบุคคลอื่นอย่างไม่เป็นทางการ informal introduction จะใช้เพื่อแนะนำเพื่อนสนิท หรือเพื่อนที่คุ้นเคยรู้จักกันดี ซึ่งจะใช้คำทักทายว่า Hi หรือ Hello นำก่อนชื่อเพื่อน หรือไม่ต้องมีชื่อเพื่อนก็ได้นะคะแล้วตามด้วยประโยคต่อไปนี้นะคะ ตัวอย่างประโยคค่ะ เป็นการสนทนาระหว่าง เพน ลอล่า และก็พีเตอร์ เพน
Hi, Peter. This is Laura. She's my cousin.
ออกเสียงตามครูนะคะ
Hi, Peter. This is Laura. She's my cousin.
สวัสดี คุณปีเตอร์ นี่คือคุณลอล่า เธอเป็นลูกพี่ลูกน้องของฉัน ลอล่า
This is Peter, my classmate.
ออกเสียงตามครูนะคะ
This is Peter, my classmate.
นี่คือคุณปีเตอร์ เขาเป็นเพื่อนร่วมห้องของฉัน พีเตอร์
Hi, Laura. Pleased to meet you.
ออกเสียงตามนะคะ
Hi, Laura. Pleased to meet you.
สวัสดี คุณลอล่า ยินดีที่ได้รู้จักคุณ ลอล่า
Hi, Peter. Pleased to meet you, too.
ออกเสียงตามนะคะ
Hi, Peter. Pleased to meet you, too.
สวัสดี คุณปีเตอร์ ยินดีที่ได้รู้จักคุณเช่นกัน ตัวอย่างบทสนทนาที่ 2 นะคะ เป็นการสนทนาระหว่างพอล มาร์ค และก็แนนซี่ พอล
Hello, Mark. This is my friend Nancy.
ออกเสียงตามครูนะคะ
Hello, Mark. This is my friend Nancy.
สวัสดี มาร์ค นี่คือแนนซี่ เพื่อนของฉัน มาร์ค
Hello, Nancy. Nice to know you.
ออกเสียงตามนะคะ
Hello, Nancy. Nice to know you.
สวัสดี แนนซี่ ยินดีที่ได้รู้จักคุณ แนนซี่
Hello, Mark. Nice to know you, too.
ออกเสียงตามนะคะ
Hello, Mark. Nice to know you, too.
สวัสดี มาร์ค ยินดีที่ได้รู้จักคุณเช่นกัน ค่ะสำหรับวันนี้เราก็มาถึงช่วงท้ายของการเรียนในเนื้อหาตอนที่ 2 การแนะนำตนเองและการแนะนำผู้อื่นให้รู้จักกัน ก่อนจากกันวันนี้คุณครูก็ขอมอบการบ้านนะคะ ให้นักศึกษาไปทำแบบฝึกหัดท้ายบทที่ 2 ในหนังสือเรียนหน้า 22 ถึง 25 และอย่าลืมศึกษาเพิ่มเติมด้วยตนเองนะคะ พบกันครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ